สวัสดีจ้าสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอเป็นจั่งใดกันจ้าสบายดีกันบ่มื้อนี้โรสเมียฝรั่งเขยอีสาน USA ก็จะมานั่งเว้านั่งแชร์เรื่อง Social Security นะจ๊ะเงิน Retirement เนาะเงินเกษียณของผู้สูงอายุนะจ๊ะที่อยู่ในอเมริกาหรือว่าเพิ่นบ่ได้อยู่ในอเมริกาเพิ่นก็สามารถที่จะรับได้ตัวนี้เนาะหลายๆคนอยากให้โรสเฮ็ดคลิปแล้วก็ถามโรสมาโรสก็เลยจะมานั่งอ่านให้พวกเจ้าฟังโรสก็ไปค้นหามาคือกันเด้อจ้ะข้อมูลนี่อัปเดตเนาะ 2021 ตัวนี้ก็มาฟังกันเลยเด้อจ้ะก่อนสิไปรับฟังเด้อจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องโรสแนะนำเด้อจ้ะช่องน้อยๆเนาะมื้อนี้ก็จะมาแชร์ข่าวสารให้พวกเจ้าเพื่อมันจะเป็นประโยชน์ให้กับพวกเจ้ากันเนาะหลายๆคนก็ทำผิดพลาดกันมาเยอะเด้อจ้ะแล้วก็บ่รู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใดเนาะบางคนก็อยากศึกษาไว้เพราะว่าสามีอายุเยอะกว่าแล้วเจ้าของก็มาเฮ็ดงานอยู่ในอเมริกาเราก็อยากจะรู้นำว่าเจ้าของเนี่ยจะรับเงินเกษียณแบบใดบางคนก็บอกว่าอายุ55บางคนก็บอกว่า60จั่งซี้แหมฉันจะรับได้ยามใดบางคนก็สามีป่วยนะสามีอายุเยอะจั่งซี้ก็อยากสิรู้ไว้ตั้งแต่เนิ่นๆอยากสิศึกษาไว้ศึกษาไว้บ่มีปัญหาเด้อจ้ะดีกว่าเราบ่ศึกษาเลยปล่อยให้เรื่องมันเกิดแล้วเราค่อยมาศึกษาทีหลังนี่มันสายไปแล้วนะจ๊ะมันรอบคอบบ่ทันแล้วตรงเนี้ยเนาะโรสก็ถึงอยากจะมานั่งเฮ็ดคลิปแชร์เป็นประโยชน์ให้กับเจ้าของแล้วก็อาจจะเป็นข้อมูลหรือเป็นประโยชน์ให้กับคนที่เข้ามาฟังคนที่เข้ามาศึกษาที่เจอปัญหาแบบเดียวกันเดี๋ยวเราอ่านให้เจ้าฟังเลยเด้อจ้ะเป็นภาษาไทยเนาะถ้าอ่านผิดพลาดจั่งใดก็ขอโทษขออภัยถ้ามีเสียงรถดังๆเด้อจ้ะก็ขอโทษขออภัยนำเด้อจ้ะตัวนี้เนาะเข้าเรื่องกันเลยเด้อจ้ะ Social Security ถ้าคุณอยู่หรือเคยอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาและจะเคยทำงานหรือไม่ก็ตาม Social Security ช่วยคุณได้ Social Security กองทุนบำนาญคือผลประโยชน์ที่รัฐบาลของสหรัฐอเมริกาจัดตั้งขึ้นสำหรับผู้ทำงานได้รับผลประโยชน์เมื่อถึงเวลาปลดเกษียณ Retirement หรือเงินบำนาญเงินโซเชียลก็คือเงินที่ทางรัฐบาลหักภาษีรายได้ส่วนหนึ่งจะเป็นเงินสะสมเข้ากองทุนโซเชียลเงินนี้คือเงินสะสมของแต่ละบุคคลเมื่อได้ทำงานมาแล้วอย่างน้อย 10 ปีและเมื่อถึงอายุปลดเกษียณจะได้รับบำนาญเป็นรายเดือนมากน้อยแล้วแต่เงินสะสมที่หักไว้ เงินโซเชียลที่จะได้รับจะคำนวณจากเงินภาษีที่บุคคลนั้นจ่ายหรือหักจากรายได้ คำนวณจากยอดเงินสะสมสูงสุด 10 ปี ไม่ว่าผู้นั้นได้ทำงาน 10 ปี 20 ปี หรือมากกว่านั้น เงินโซเชียลไม่ได้จ่ายแค่บุคคลที่ทำงานเท่านั้น คู่สมรส สามีหรือภรรยา หรือบุตรที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะต่ำกว่า 18 ปี ก็ได้รับ ถ้าบุคคลผู้ทำงานในครอบครัวหรือหัวหน้าครอบครัว ถึงแก่กรรม บุตรที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะรับได้ทันที สามีหรือภรรยาจะรับได้ต่อเมื่อตนเองอายุอย่างน้อย 60 ปี ภรรยารับเงินของสามีหรือสามีรับเงินของภรรยาแล้วแต่กรณี ถ้าสามีหรือภรรยากำลังอยู่ในระหว่างรับเงินเกษียณอยู่แล้ว สามารถเปลี่ยนไปรับเงินเกษียณของสามีหรือภรรยาได้ ถ้าเห็นว่าเป็นจำนวนเงินเยอะมากกว่า ไอ้ตัวนี้เนาะ เดี๋ยวโรสจะอธิบายให้ฟังเด้อถ้าเกิดว่าสามีหรือภรรยาผู้ใดเสียชีวิตไปเนาะ ลูกที่อายุต่ำกว่า 18 ปีเนี่ย เพิ่นจะได้รับเงินทันทีเลย บ่เหมือนสามีหรือภรรยาที่จะต้องรออายุตัวเองเนี่ยให้ครบ 60 ก่อนถึงจะยื่นรับเงินเกษียณได้ อันนี้มันก็จะแตกเป็นข้อย่อยออกไปอีกเนาะ ถ้าเกิดว่าสามีหรือภรรยาเสียชีวิต ถ้าเพิ่นเฮ็ดงานมาทั้งคู่เด้อจ้ะ ตรงเนี้ยก็ต้องเบิ่งว่าสามีเนี่ย ถ้าสมมุติว่าสามีเพิ่นเสียไปก่อนเนาะ ก็ต้องเบิ่งว่าสามีน่ะ เพิ่นได้รับเงินเกษียณไปหรือยัง ถ้าเพิ่นเสียยังบ่ได้รับเงินเกษียณนะเสียประมาณ 50 55 จั่งซี้ เพิ่นยังบ่ได้รับเงินเกษียณเนาะ ผู้ที่เป็นภรรยาน่ะจ้ะ อายุ 60 ปีเมื่อใด เจ้าก็จะได้รับเต็มเม็ดเต็มหน่วยตลอดชีพ ถ้าสมมุติว่าสามีเสียอายุไปตอน 65 ปี แล้วเพิ่นรับ early 62 ปีจั่งซี้ เจ้าอายุครบถึง 60 ปี เจ้าสิบ่ได้รับเต็มเม็ดเต็มหน่วย แล้วสิบ่ได้รับตลอดชีพเด้อจ้ะ ตัวนี้เนาะ เขาสิเอาไปบวกลบคูณหารตั้งแต่เพิ่นรับไปกี่ปีเด้อจ้ะ เขาสิบ่ได้เลี้ยงตลอดชีพนะ แล้วก็สิมีกรณีที่แบบว่าเฮ็ดงานมานำกันเด้อจ้ะ แล้วก็เกษียณไล่เลี่ยกัน เกษียณพร้อมๆกันจั่งซี้ ก็มาเบิ่ง บ่มีผู้ใดเสียเนาะ ก็มาเบิ่งว่าเงินเดือนของสามีหรือเงินเดือนของเมียเด้อจ้ะภรรยาเนี่ย ผู้ใดที่ว่ามีสูงกว่าได้รับสูงกว่าจั่งซี้แหม ก็ขอเปลี่ยนไปรับของฝ่ายนั้นก็ได้เด้อจ้ะเนาะที่มันมีเงินสูงกว่าจั่งซี้ขอเปลี่ยนไปรับของสามีก็ได้ของภรรยาก็ได้เนาะ โอเคเนาะหวังว่าสิเข้าใจเด้อจ้ะรถเข้าใจแบบนี้เนาะรถเข้าใจของรถแบบนี้ แล้วก็บุคคลทุพพลภาพสามารถรับเงินโซเชียลก่อนอายุปลดเกษียณได้ บุคคลหรือครอบครัวที่อยากได้ มีรายได้ที่ยากไร้มีรายได้ต่ำกว่าที่รัฐบาลประเมินก็สามารถรับเงินช่วยเหลือจากโซเชียลได้เหมือนกันสำหรับคนที่ยากไร้เด้อจ้ะก็สามารถที่จะรับเงินโซเชียลได้เหมือนกันเนาะตัวเนี้ยรถก็เคยโดนเจ้าหน้าที่ถามว่าเจ้าเนี่ยเคยรับเงินผู้ยากไร้บ่ก็เลยว่าบ่หมอเพิ่นก็มาสะกิดบอกว่าเจ้าอย่าไปบอกว่าเจ้าได้รับเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลเด้อถ้าเจ้าได้รับเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลเขาจะบ่ออกโซเชียลให้เจ้าเขาจะว่าเจ้าเป็นภาระของรัฐบาลเนาะก็เลยว่าสามีฉันไปเฮ็ดงานสามีฉันบ่ว่างมาฉันก็เลยมากับหมู่ฉันหมู่ฉันก็อาสาพาพระมาเฮ็ดบัตรโซเชียลฉันก็เลยมากับหมู่ฉันจั่งซี้แหมแต่ที่จริงอะบ่รู้จักหมอดอกแต่ว่าหมอเพิ่นให้อ้างอะนะนั่งเก้าอี้ข้างๆกันนั่นแหละก็เลยได้เด้อจ้ะเฮ็ดได้เนาะเขาก็แปลกใจว่าอุ๊ยท้อง6เดือน4เดือนหรือ6เดือนท้องใหญ่แล้วจั่งซี้แหมผัวไปไส <laughs> เขาก็คิดว่าหมอน่ะเป็นผัวนะแต่หมอบอกว่าฉันเป็นหมู่เขาผัวเขาเฮ็ดงานผัวเขาบ่ว่างมาเข้าเรื่องกันเลยถ้าสามีหรือภรรยาหรือหัวหน้าครอบครัวถึงแก่กรรมสามีหรือภรรยาหรือบุตรจะได้รับเงินช่วยเหลือค่าทำศพเป็นจำนวน255เหรียญสหรัฐเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นก็ไปบวกลบคูณหารเอาเด้อจ้าว่ามันเป็นจำนวนเงินเท่าใดเนาะแต่ละมื้อแต่ละเวลาเรทเงินมันบ่ส่ำกันเด้อจ้ะบุคคลที่มีอายุอย่างน้อย 62 ปีก็สามารถรับเงินโซเชียลได้เรียกว่า Early Retire แต่จะได้รับเพียง 75% นะคะผู้ใดเนาะที่ จะรับเงิน early เด้อจ้ะ early retirement นะจ๊ะ รับเงินเกษียณก่อนเนาะช่วงอายุ 62 ปี ก็สิได้แค่ 75%เนาะ จะมีรับแบบเป็นรายเดือนก็มีเด้อจ้ะ จะมีรับแบบเป็นก้อนทีเดียวเลยก็มีนะ ของจำนวนเงินที่พึงได้เมื่ออายุครบเกษียณอย่างน้อย 65 ปีนะ ตอนนี้เขาอัปเดตใหม่ได้จาก 2021 เนาะที่เขาอัปเดตใหม่คือว่าจะรับเงินเกษียณ early นะคะ retirement 62 ปี กับ 65 ปีที่เขากำหนดไว้ ทั้งนี้ผู้ที่จะขอรับเงินโซเชียลดังกล่าว ควรไปติดต่อขอรับเงินโซเชียลที่สำนัก Social Security ก่อนถึงอายุเกษียณอย่างน้อย 2 เดือน ถ้าเจ้าจะไปรับเงินโซเชียลเนาะ เจ้าต้องติดต่อเขาอย่างน้อย 2 เดือนเด้อจ้ะ อันนี้สำคัญเด้อจ้ะ ผู้รับเงินโซเชียลไม่ต้องอยู่ในสหรัฐก็ได้ ถ้าคุณอยู่ในประเทศไทยก็ไปติดต่อที่กงสุลอเมริกัน ถ้าอยู่อเมริกาแต่ต้องการกลับมารับเงินโซเชียลในประเทศไทยก็สามารถทำได้เช่นกัน โดยบอกให้สำนักงานโซเชียลโอนเงินมาที่ธนาคารกรุงเทพ ซึ่งเป็นธนาคารเดียวที่สำนักงานโซเชียลอนุมัติ ก่อนอื่นต้องเปิดบัญชีกับแบงก์กรุงเทพ เปิดกับแบงก์กรุงเทพ เจ้าต้องไปเปิดที่สาขาใหญ่เด้อค่ะ เปิดในกรุงเทพนะจ๊ะ สาขาใหญ่สาขาแรกเลยของแบงก์กรุงเทพเนาะ ถ้าไปเปิดแบงก์ย่อยเขาบ่น่าจะอนุมัติเด้อจ้ะ รถได้ยินมาหลายคนแล้วต้องไปเปิดอยู่ในสาขาแรกแบงก์แรกแบงก์ใหญ่เลยที่อยู่ในกรุงเทพนะจ๊ะ รถเคยไปเปิดอยู่ แล้วทีเนี้ยรถบ่ได้เอาเงินเข้าเด้อจ้ะ เขาก็เลยตัดบัญชีรถออกไป พอมาอยู่นี่2 ปีเพิ่งนึกได้ว่าเปิดธนาคารไว้ของกรุงเทพสิโอนเงินเข้าบัญชีไว้ไปซื้อที่แมวหมดอายุไปแล้วเด้อจ้ะให้น้องไปเช็คเขาบอกว่าหมดอายุไปแล้วนะเขาตัดทิ้งไปแล้วตัดบัญชีทิ้งไปแล้ว โอ้เสียดายคักนะคะ อุตส่าห์เปิดไว้ ลืมแหมลืมอีหลีบอกกับแบงค์ว่าเปิดบัญชีที่รับเงินโซเชียลบำนาญจากอเมริกา แล้วเอาเลขบัญชีไปให้สำนักงานโซเชียลอย่าลืมชื่อที่เขียนเป็นภาษาอังกฤษต้องตรงกับที่อยู่ที่ให้ไว้กับสำนักงานตัวนี้เนาะ ตามที่เขาบอกเลยเด้อจ้ะ รถก็ไปหาข้อมูลมาให้เนาะ แล้วรถก็แคป แล้วรถก็มาอ่านให้พวกเจ้าฟัง ถ้ารถอ่านผิดพลาดจั่งใดเด้อจ้ะ ก็ขอโทษขออภัยนำเด้อจ้ะ ภาษาไทยบ่แข็งแรงเนาะ ภาษาอีสานนี่โคตรแข็งแรงเลยจ้ะ เป็นลูกอีสานเด้อจ้ะ <laughs> รถก็หวังว่าคลิปนี้สิมีประโยชน์กับหลายๆคนที่เข้ามาศึกษาข้อมูลเนาะ ถ้าในคลิปนี้ก็สิมีทั้งไทยและอีสานเด้อจ้ะที่เว้าปะปนกันไปเนาะ เจ้าอย่าเครียดกับคลิปข่อยเด้อ <laughs> ข่อยอยากให้เจ้าแบบได้ศึกษาได้หาข้อมูลเพิ่มเติมให้กับเจ้าของอะนะ มาเป็นมาดามอเมริกาแล้วเนาะ ถ้าเกิดว่าผู้ใดเป็นหยังไปจั่งซี้ เจ้าได้ศึกษาข้อมูลแล้ว เจ้าได้มีข้อมูลแล้ว โอเคบ่เป็นหยัง ฉันอยู่ได้ ฉันโอเคจั่งซี้แหม ถึงสามีบ่เป็นหยัง ถึงคุณบ่เป็นหยังจั่งซี้ ศึกษาไว้ก่อนก็บ่มีปัญหาเนาะ เพราะว่าคุณก็ยังเฮ็ดงาน สามีคุณก็ยังเฮ็ดงาน พอในช่วงแบบรับเงินเกษียณจั่งซี้ เฮ้ย เงินเกษียณของสามีเยอะเว้ย ของฉันได้น้อย เดี๋ยวฉันเปลี่ยนไปรับของสามีจั่งซี้แหม สามีเพิ่นก็รับของเพิ่น เพราะว่าเพิ่นก็เงินของเพิ่นสูงอะนะ เพิ่นก็รู้อยู่แล้วว่าเงินเกษียณของเพิ่นสิได้สูงกว่าพวกเจ้าจั่งซี้แหม สิได้สูงกว่าเมียจั่งซี้ เพิ่นก็ยืนหยัดรับเงินของเพิ่นจั่งซี้แหม พอเจ้าเกษียณมา พอเมียเกษียณมาจั่งซี้ เมียก็อยากได้เงินเกษียณที่สูงในแบบเดียวของสามีก็ไปรับของสามีได้เด้อจ้ะ ก็คือว่าบ่เป็นหยังนะ ตัวเนี้ยก็ศึกษาไว้นะจ๊ะ เป็นประโยชน์ดีกว่าแบบงัวหายแล้วค่อยมาล้อมคอกจั่งซี้แหม ค่อยมาเรียกให้ผู้นั้นผู้นี้ช่วย บางคนก็ช่วยจริงๆนะจ๊ะ บ่หวังผลประโยชน์ บางคนก็หวังผลประโยชน์เนาะ ตัวเนี้ยเด้อจ้ะ บางคนก็อังกฤษบ่แข็งแรงจั่งซี้แหม ฉันจะต้องไปโซเชียลจั่งใด ย้านกลัวๆว่าฉันจะได้เงินเขาบ่น้อจั่งซี้แหม เขาถามมาฉันก็บ่รู้ งงตึ๊บจั่งซี้แหม ผัวก็บ่ค่อยเว้าภาษาอังกฤษนำ ผัวก็เว้าแต่ไทยนำบัดนี้นะ ก็เลยเป็นปัญหานะคะสำหรับคนไทยบางคนเนาะ แต่คนไทยอะเก่งเด้อค่ะ คนไทยเก่งอีหลีเนาะ เพิ่นก็สิไปศึกษาหาข้อมูลในโซเชียลนะคะ ถามหมู่ถามพวก หาในพงในเพจ Facebook นะจ๊ะ หาในกลุ่มอะเนาะ ว่าเขาคุยอิหยังกัน บางทีเขาก็เว้ามาบ่หมดเด้อจ้ะ เว้าออกมาบ่หมดจั่งซี้แหม บ่แม่นว่าเขากักไว้ดอก เจ้าถามเขาบ่หมด เขาก็เลยบอกบ่หมดจั่งซี้แหม <laughs> กว่าสิไปหาก็หายไปแล้วจั่งซี้แหม โพสต์มันก็หายไปแล้วแบบนี้เนาะ โอเคเด้อจ้ะ แล้วก็มาแชร์มาเว้าแค่นี้แหละเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้โรสแหน่เด้อจ้า ถ้าว่าเห็นคลิปเนี่ยมันมีประโยชน์หรือว่าให้ข้อมูลสำหรับคุณ ให้ข้อมูลสำหรับเพื่อนคุณ หรือว่าคนที่เจอปัญหาเนี่ยก็ฝากแชร์ไปแหน่เด้อจ้า แล้วโรสก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคนไทยชาวไทยที่อยู่ประเทศไทยเด้อจ้า สู้ๆกับมันเด้อจ้า เพราะว่ามันอยากอยู่กับพวกเฮาเนาะ เฮาก็ต้องอยู่กับมันเด้อค่ะ โควิดเนาะ เฮาก็ต้อง สู้กับโควิดไปให้ได้เด้อจ้ะเนาะเพราะว่าโควิดมันอยากมาอยู่กับเฮาเนาะเฮาก็ต้องอยู่กับมันให้ได้ถ้าเฮาย้านมันเด้อจ้ะ เฮาสิล้มป่วยเนาะถ้าเฮาบ่ย้านมันจั่งซี้โอเคมันบ่กล้าเข้าใกล้เฮาดอกมันย้านคนแข็งแรงมันสิไปหาคนอ่อนแอตัวนี้เนาะ ก็ ทานอาหารที่มีประโยชน์เด้อจ้ะอย่ากินสุกๆดิบๆเนาะกินอาหารที่สุกเด้อค่ะปรุงสุกเรียบร้อยเนาะ แล้วก็ โรสก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้เด้อจ้ะ ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพมีสุขภาพที่แข็งแรงคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สมพรปรารถนาทุกประการทุกคนเด้อจ้า อย่าลืมเป็นกำลังใจให้คนไทยที่อยู่ทางประเทศไทยนำเนาะจ้ะบ๊ายบายเด้อจ้า